เดี๋ยวต้องขอให้พระนางเล่าอีกทีหนึ่งได้ครับผมก็เลยเลือกมานะให้คู่ที่เขาดูมีบุพเพันิวาสมาเล่นคู่กันจุกรูค่ะคุณดอกต้องเป็นคนวางตัวละครทุกตัวละครใช่ไหมเออทำไมเป็นโพกัสกับเบลล่าอาอยากรู้มากเลยว่าทำไมเป็นสองคนนี้มาเจอกันเป็นบุพเพันิวาสมาอลดีัอะแม่ชื่อเดียวกันเกิดเดือนเดียวกันเข้าวงการปีเดียวกันเฮ้ยเนาะ เล่นละคร13เรื่องเหมือนกันจนมาเจอกันเรื่องนี้เชิญถ้วยรางวัล2ปีงานบอลอ๋อเป็นลาเป็นคนเชิญถ้วยรางวัลแล้วโป๊กได้รางวัล Man of the Match ที่ถ้วยที่เป็นลาถือมา2ปีซ้อนอ๋อนี่คือบุกเพสันนิวาสของคนมันมีความคลายทั้งในบทและนอกบทด้วยค่ะเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันงงๆอ่ะ ตอนนู้นที่แบบเหมือนนับละครที่เล่นกันมันก็จะเท่ากันแม่สื่อเหมือนกันเกิดเดือนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบหลายๆอย่างที่เหมือนเอางี้เหมือนคนเพี้ยนมาเจอกันแบบบอกไม่ถูกอ่ะไม่จริงไม่ใช่คนเดียวนบลถนัดซ้ายเขียนขวาพี่ป๊บถนัดขวาเขียนซ้ายเฮ้ยอไอย่างเงี้ยไปไหนอ่ะ ว้าน่าเบื่อจังเลยอ่ะเอะอะอะไรตัวติดกันตลอดคุณหมื่นคุณหมื่นพอของเราของเราค่ะแต่ภาคแรกยังภาคเนี้ยเขาก็ยังเป็นคนที่เหมือนแบบคือเขาพยายามอยากจะเล่นกับเราอย่างเช่นอย่างภาคแรกบเพศนิวาสเนี่ยเวลาเรามาถ่ายอ่ะมันจะมีแค่ผู้หญิงเยอะผู้ชายจะน้อยบ้างแล้วเขาก็จะนั่งเหมือนเวลาเราเข้าฉากรอฉากเซตเพื่อจะซ้อมอะไรอ่ะเขาก็จะนั่งอย่างเงี้ยนั่งกับเบลข้าง นะเนี่ยมามามาดูเรากำลังถ่ายละครคิดว่าจริงๆๆๆต้องดูอ่ะแล้วว่าเคมีของปุ๊บกับเบลล่าเวลาเข้าเข้าฉากใกล้ชิดกันอ่ะมันไม่มีความแบบไม่เชื่อนี่ก็คือยัาง ว่าทำไมพวกแกสองคนมันเข้ MK, าก els, ันได้ดีแม้แม้ท่านุ้งเคยคุยกับพี่อยาวว่าโครงหน้าของปุ๊บกับเบล่าเวลาที่มันนเป็บอสขอกลุ่กข้าแล้วจมูกแบบมันรับกันทุกส่วนเลยอ่ะเรอแม้จะตัดบอสเนี่ยข้างนอกจอกับในหนังอ่ะมันคล้ายกันมากก็คือความแบบความตอบปากตอบคำ หรับตัวเองที่ไปดูนะแค่ดูเรื่องเนี้ยใจยิ้มทุกครั้งเวลาที่พี่พ <c impacting ED> ี่โป๊ะโผล่ขึ้นมาอุ้ยล้นตกเหรออุ้ยเราโดนตกเหรอคือทุกครั้งที่พี่โป๊ะโผล่มาจีบเบลอะพี่มันน่ารักจังวะทำไมไม่จีบปี๋บ้างวะพี่โป๊บจ๋าพี่โป๊บเดินไปทางนี้นะจ๊ะโอ้โหโอู้้เลยนอู้เลยตั้งแต่ติดนี่นะก็พี่โป๊ะเขาตัดต่อได้เลยตรงนี้

เราขอคุดกันไบไหมคะเราขอดูดกันด้ค่ะไม่รอยกันหรอกคะรอยอึ่งเพิ่มพูดก่อนไม่แวะไม่ดันไม่แวะภาพเขาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเคมีมันโดนกันนะมันเหมือนกับว่าการที่เขาแอบมองกันจบกันมันใช่อะมันคือเขาต้องเป็นแฟนกันเขาคือ มไ่่ด้อยางี้ย้อนไปว่าเอ้ยเพิ่งมีลูกสคนแล้วระหว่างนั้นยังไงอ่อนตลอดอ่ะเนาะเออใชไม่เอาปากแกนะต้องตัดหนวด้อว่าจะางนาแ่หนูว่าจะครานาพ คือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆนะคะมันเห็นกันในทุกมิติอ่ะจนมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกันแต่ว่าคือแบบเออเราไม้พี่น้องดีกว่าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แบบอะไรกันนะอะไรฟีลมาหนูก้อูดีใจนะเออยังไงอ๋อหรอกจพไปถามพี่เขาสิคะถามเราชอบแบบปัจจุบันไง ชอบเบลที่แบบปัจจุบันมากกว่าเป็นเบลล่ามากกว่าอ๋อชอบแบบเป็นเบลลา่าไม่ต้องส่งบทบ,บาทอะไรเลย